สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับผมทำนาแบบนาอินทรีย์ไม่มีสารพิษสารเคมีใดๆทั้งสิ้นซึ่งเมื่อทำเสร็จสีมาเป็นข้าวสารเนี่ยมอดจะชอบมากผมมีวิธีที่จะช่วยกำจัดมอดแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการป้องกันมอดนะครับมันมีหลายวิธีที่ลงในสื่อโซเชียลแล้วก็ลองทำตามอาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นวิธีการที่เอาพริกนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกสดหรือพริกแห้งเนี่ยลงไปในกระสอบข้าวสาร มอดก็ยังออกไม่หมดหรือว่าจะเป็นเกลือนะครับเอาเกลือลงไปในกระสอบข้าวสารที่มันมีมอด มันก็ออกไม่หมด หรืออาจจะเป็นช้อนสแตนเลสนะครับใส่ลงไปในกระสอบข้าวสารมอดก็ยังออกไม่หมดแต่วิธีนี้เป็นวิธีการกำจัดมอดที่อยู่ในถุงข้าวสารให้หมดสิ้นซากเลยครับหลังจากที่เรากำจัดมอดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะป้องกันมอดไม่ให้มอดกลับมาได้อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะพาท่านไปชมสองวิธีครับวิธีที่หนึ่งคือการกำจัดมอดออกไปจากถุงกระสอบข้าววิธีที่สองคือการป้องกันไม่ให้มอดกลับมาอีกสองวิธีนี้เราไปดูด้วยกันเลยครับ วิธีต่อไปนี้เป็นวิธีกำจัดมอดที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือผมจะกำจัดมอดด้วยสิ่งนี้ครับนั่นก็คือน้ำส้มสายชูนะครับที่มีปริมาณกรดน้ำส้ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ในครัวของเรามีนะครับ นี่ครับน้ำส้มสายชูสามารถที่จะกำจัดมอดได้นะครับเพราะว่ากลิ่นมันเนี่ยโอ้โหสุดยอดแรงมากๆนะครับน้ำส้มสายชูผมจะใส่ลงไปในถ้วยนี้นะครับ เนี่ยนะครับใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งถ้วยแล้วก็ใส่ลงไปในกระสอบข้าวสารเลยนะครับอันนี้เป็นการสาธิตนะครับที่บ้านผมไม่มีมอด ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ ใส่ลงไปในกระสอบข้าวสารเลยแบบนี้ครับ แล้วก็เปิดปากถุงเอาไว้แบบนี้นะครับ เปิดปากกระสอบเอาไว้แบบนี้แล้วมอดมันก็จะตายหนีครับเพราะกลิ่นมันแรงมากนะครับ มอดก็จะหนีประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับมอดจะหายหมดเลย วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับถ้าสมมติเราทำตอนกลางวันก็ประมาณตอนเย็นๆครับ มอดก็จะหายไปหมดเลยครับถ้าเราทำตอนกลางคืนนะครับช่วงหัวค่ำตอนเช้าตื่นขึ้นมามอดหายหมดเลยครับวิธีนี้ได้ผลดีจริงๆครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูวิธีการป้องกันมอดนะครับ นี่คือวิธีป้องกันมอดที่ผมใช้อยู่นะครับผมใช้ใบมะกรูดครับวางลงไปกลิ่นของใบมะกรูดเนี่ยโหค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับมอดนะครับวางลงไปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนทุกอาทิตย์ครับเจ็ดวันเปลี่ยนครั้งหนึ่งเจ็ดวันเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะป้องกันมอดครับเนี่ยครับ เพราะว่า พอครบเจ็ดวันเนี่ยกลิ่นเขามันก็จะระเหยไป เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนทุกเจ็ดวันครับ นี่เป็นวิธีการป้องกันมอด อีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ผมใช้อยู่เป็นประจำ ผมทำอยู่เป็นประจำนะครับ ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำส้มสายชูเป็นการกำจัดมอดครับที่มีอยู่ในข้าวสารนะครับ และใบมะกรูดเป็นวิธีการป้องกันมอดนั่นเองล่ะครับ นี่ก็เป็นวิธีการกำจัดมอดง่ายๆด้วยวัสดุในครัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะกำจัดมอดให้สิ้นซากเลยครับ และเราก็สามารถที่จะป้องกันไม่ให้มอดกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่ๆที่ไม่มีมอดนะครับ พี่ๆควรจะป้องกันมอดด้วยวิธีที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ